น่าจะห้าศูนย์ค่ะ
ห้าศูนย์
อุ้ย
จัดใหญ่เลยเนาะโอเคครับผมสำหรับเราคิดว่าเท่าไหร่
เออหกศูนย์ค่ะ
ศูนย์
เอาแบบเวอร์หรือเอาแบบไม่เวอร์
เอาแบบจากใจพี่อ่ะพี่อยากให้มันสกอร์ไหนก็ตามนั้นเลย
จากใจเลยเหรอ
บุรีรัมย์ไม่เคยมาชนะที่นี่มาสองปีแล้วพี่
สนามนี้มันอาถรรพ์นะ
สนาม
ผมผมให้ไม่เกินสองเม็ด
สองเมตร เกือบโดนแล้ว ให้มันให้มันพี่โทนี่ ไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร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 เอาไปเอาไป ไม่เป็นไรไม่เป็นไรช่างมัน ลูกหนึ่งลูกหนึ่ง น้องบัว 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 น้องบัว